พาเพื่อนๆมาชม ต้นทุเรียนสวยๆกันเลยนะคะ นี่นะคะหลายต้นเลยนะคะตอนนี้ก็กำลังจะ แตกกิ่งแตกก้านแล้วก็พร้อมที่จะ ออกดอกออกผลกันแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะก็มีกันหลายต้นเลยนะคะเพื่อนๆไม่ถึงขนาดเป็นสวนนะคะแต่ก็ ก็มีหลายต้นเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะ พาเดินชมนะคะต้นทุเรียนนะคะก็ ถือว่าปลูกได้ผลกันดีทีเดียวนะคะก็ไม่ได้ว่ารักษาอะไรมากมายนะคะก็ปลูกกันตามธรรมชาตินะคะปลูกแค่ ไม่ได้เป็นธุรกิจพาเชิงพาณิชย์ใดๆนะคะ ก็ปลูกกันแบบ แค่พอรับประทานกันในครัวเรือนนะคะแต่ก็ได้ผลดีเกินคาดกันเลยนะคะ นี่กำลังเริ่มออกดอกกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะ นี่ทุเรียนกำลัง จะเริ่มออกดอกกันแล้วนะคะถือว่าเร็วอยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่าเราก็ปลูกกันตามธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติล้วนๆเลยแต่เขาก็เริ่มที่จะ ออกดอกออกผลมาให้เราได้เชยชมกันแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ ก็ถือว่า ได้ผลดีกันทีเดียวนะคะ เพราะว่าเราก็ปลูกกันแบบ ธรรมชาติเลยนะคะไม่ได้ว่า มีสารปรุงแต่งใดๆเข้ามานะคะ ก็ยังสามารถให้ดอกออกผลกัน ได้ดีทีเดียวเลยนะคะมีหลายต้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะ พาเดินชมกันทุกๆต้นเลยนะคะ มีกี่ต้นกันหนอเดี๋ยวเรานับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดต้นนะคะ เจ็ดต้นใหญ่ๆกันเลยนะคะเพื่อนๆก็ถือว่า ใหญ่โตนะคะใหญ่โตพอสมควรนะคะแค่เจ็ดต้นนี่สำหรับรับประทานนะคะรับประทานกันในครอบครัวกันในครัวเรือนนี่ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆก็สามารถจ่ายแจกแล้วก็แบ่งปันนะคะให้กับเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนบ้านนะหรือไม่ก็แขกที่มา เยี่ยมเยียนกันเนี่ยได้เลยทีเดียวนะคะ ไม่ใช่ของคุณนกนะคะไม่ใช่ของคุณนกนะเป็นของ เป็นของน้านะคะเป็นของน้าเป็นของเราก็ดีนะสินะคะของคุณเองยังไม่มีนะคะของตัวเองไม่มีนะคะ ก็พยายามอยู่นะคะพยายามที่จะปลูกอยู่เหมือนกันแต่ว่า อืมก็ไม่มีใครมาดูแลให้นะคะ ไม่มีใครมาดูแลให้เราก็เลยปลูกเป็นพืชชนิดอื่นไปนะคะ เป็นอะไรที่เราสามารถดูแลได้ง่ายๆกว่านี้นะคะ นี่พามาชมต้นทุเรียนนะคะ สวยๆกันเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราก็ปลูกกันแบบตามมีตามเกิดนะคะได้ระดับนี้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะคะ สุดยอดแล้ว ไม่ต้องไป เติมแต่งใดๆนะคะดูสภาพดินนะคะ ดูสภาพดิน ปกติธรรมดาเลยนะคะเพื่อนๆไม่ได้ว่า อะไรมากมายเลยนะคะ ก็สามารถให้ผลได้ ดีทีเดียวเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันกับเพื่อนๆเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้โอกาสหน้านะคะแล้วคุณนกก็จะพาไปชมนะคะสถานที่สวยๆหรือไม่ก็สวนนะคะสวนธรรมชาติแบบนี้กันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยเช่นกันนะคะขอบคุณค่ะ